แล้วนะคะ เดินเข้าบ้าน แยกย้ายกันนะคะ กลับบ้าน จะไปกับ โอ้โห จะร้อง น้ำมนต์ร้องไปกับน้องส้มนะคะ น้องส้มก็ไม่ยอมจากไปนะคะ จะไปหาแม่น้ำหวานโอ้ยคิดถึงเพื่อน คิดถึงเพื่อนนะคะยังไม่ยอมกลับกับพี่เป๊กเลย จะไปหาแม่น้ำหวาน สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆทุกๆท่านนะคะ อยู่กับเราช่องพังน้ำมนต์นะคะ วันนี้นะคะ จะนำพาแม่ๆนะคะ มารับชมบรรยากาศนะคะ หัวฝายบ้านท่าลาดนะคะแม่ๆอันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะคะ แม่ๆที่บ้านท่าลาดนะคะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหมาแล้วมาแล้ว สาวร่างใหญ่มาแล้วนะคะแม่ๆโอ้โหโอ้โหโอ้โหต้องหยุดชะงักไว้ก่อนนะคะ โอ้โหน้ำมนต์ไม่กลัวพี่ประกายแก้วเลย โอ้น้องส้มจะมา หาแม่น้ำหวานกับ น้ำมนต์อย่างเดียว โอ้ร้องร้องร้องเลยนะคะดีใจดีใจ ดีใจได้เจอป้าๆนะคะ โอ้โหนะคะแม่ๆอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะที่บ้านท่าลาดยามเย็นนะคะ นี่นะคะ น้องส้มจะไม่ยอมไปนะคะจะอยู่ จะไม่ยอมไปไหนนะคะ <laughs> คนอยู่ข้างบนเยอะเย้ยคนข้างล่างนะคะตอนนี้หัวเราะ หัวเราะคนข้างล่างนั่งมองนะคะน้องน้ำชา กินกันใหญ่เลยนะคะแม่น้ำหวานมากินหญ้าปากกายแก้วจะหมดแล้ว วันนี้พาน้องน้ำมนต์มาเดินออกกำลังกายนะคะบรรยากาศที่หัวฝายยามเย็นๆนะคะวันนี้อากาศร้อนมากเลย ทักทายกันนะคะ เพื่อนรักทักทายกัน น้ำมนต์อยากมีส่วนร่วมอีก น้ำมนต์อยากมีส่วนร่วมเขาอีกนะคะแม่ๆ น้ำมนต์ดีใจ เจอแม่ส้มดีใจมาก แม่ส้มดมตูด ส่วนพี่ประกายแก้วนะคะกินอย่างเดียวเลยนะคะหนุ่มหล่อ หนุ่มหล่อผูกอยู่ตรงนี้นะคะแม่ๆหนุ่มหล่อยังไม่มีบ้านนะคะ ผูกอยู่ตรงนี้ นะคะ อันนี้ยายก็มานะคะแม่แม่ ยายเพิ่งไปอาบน้ำมา อีกเชือกนะคะ ก็เดินกำลังจะไปอาบน้ำนะคะ บรรยากาศดีๆนะคะ พลายสองเมือง บรรยากาศยามเย็น บ้านท่าลาดของเรานะคะ เอายายสวัสดีค่ะ น้องส้มสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องส้ม สวงบนบนเออบน เออบนยายยายอู้ยาย ยายเซ็กซี่มากนะคะยาย คุณยาย คุณยายนอนได้ไหมคะ คุณยายจะไปแห่งานวันไหนคะคุณยาย พรุ่งนี้เช้า คุณยายนะคะ คุณยายเนี่ยชอบสีนี้มากเลย คุณยายเสื้อตัวนี้ทำไมชอบจังเลย เสื้อ น้ำมนต์น้ำมนต์มาหายายไหมนี่
หงางอไปหน่อยหงางอไป บาเกี่ยวเนาะหงางอไปหน่อย
โอ้โอ้โอ้ ยายทำไมไม่มองไปหาหลานเลยอ่ะ
ยายจะไปนอนก่อนนะ
ไปนอนก่อนนะ
พรุ่งนี้เช้ายายต้องไปแต่เช้า พูดมาแล้วโมแฮ
โอ้โหนะคะอู้อู้
ขบวนสายเหียน
โมแฮนะคะแม่แม่นี่โมแฮ นี่สาวโมแฮนะคะ
ขอบคุณแม่ที่ไหนแล้วใจสวย
โมแฮโมแฮโอ้โห โอ้โหนะคะ ร้องใส่กันเลยนะคะแม่แม่ ส่งเสียงนะคะ นี่คือเป็นการส่งเสียงบอกความคิดถึงให้กันและกันนะคะแม่แม่ ทักทายกันนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs> โอ้โหนะคะ ส่งเสียงทักทายเลย เสียงดีมาก เมื่อกี้คือเสียงส่งสัญญาณนะคะ <laughs> น้ำมนต์ น้ำมนต์ เอ้ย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  โอ้มุดอย่างเดียวนะคะ สายมุดอุ้ยอุ้ย ดีใจทั้งดีใจทั้งห่วงเล่นนะคะ อยู่กับแม่ส้ม กับพี่ประกายแก้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกับแม่น้ำหวาน น้ำหวานสวัสดีค่ะ เออน้องส้มสวัสดีค่ะ ส้มไหวสวยมาก สวัสดีค่ะ เราจะไปไหนกันต่อคะ <laughs> ออกมาค่ะป้าป้าพี่ๆนะคะ ก็จะกลับบ้านคืนนะคะ มาให้น้องน้ำมนต์นะคะ ได้ รับบรรยากาศสดชื่นนะคะตอนเย็น โอ้โหนะคะ เด็กอ้วน น้ำชาขึ้นข้างบนเลยน้ำชา บ๊ายบาย สนุกไหมคะ <laughs> อู้อู้อู้ไปน้องส้มไปส่งลูกไหมน้องส้ม ถ้าไปอยากกลับไหมนี่ กลับบ้านกันแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ แม่ใหญ่อุ่นนะคะ ก็จะพาไปนะคะ ไปแล้วนะคะ โอ้โหนะคะ น้องส้มเต็มหน้าจอแม่ควานนะคะ แม่แม่ นะคะ ให้น้ำหวานนั่งถ่ายน้ำมนต์ถอยหน้าถอยหลังอะไร น้ำมนต์ติดน้องส้มมากนะคะ มันจะไปหาน้องส้มไหมน่ะ นะคะเดินนะคะ กลับบ้านกัน ดูตูดนะคะ ดูตูดน้องส้มนะคะ กับแม่น้ำหวานคนละไซส์เลย เดินแล้วค่ะ เดินไปกับแม่ แม่สองแม่นะคะ แม่หวานกับแม่ส้ม น้องส้มอ้วนมากเลยนะคะ แม่แม่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วกลับบ้าน โอ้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 วิ่งวิ่งวิ่ง แล้วนะคะ เดินเข้าบ้าน แยกย้ายกันนะคะ กลับบ้าน จะไปกับ โอ้โห จะร้อง น้ำมนต์ร้องไปกับน้องส้มนะคะ <laughs> น้องส้มก็ไม่ยอมจากไปนะคะ จะไปหาแม่น้ำหวานโอ้ยคิดถึงเพื่อน <laughs> คิดถึงเพื่อนนะคะยังไม่ยอมกลับกับพี่เป๊กเลย <laughs> จะไปหาแม่น้ำหวาน